รัสเซียดับความหวังเจรจาสันติภาพกับยูเครนยังฝ่าทางตันไม่ได้ สำนักข่าว Nation News Asia ได้มีการรายงานว่านายดิมิทรี เปคอฟ โฆษกประจำรัฐบาลรัสเซียบอกกับผู้สื่อข่าวในวันพุธที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาว่าการเจรจาของพวกเขากับยูเครนที่นครอิสตันบูลประเทศอิตาลียังไม่มีการฝ่าทางตันใดๆ ดับความหวังว่าสันติภาพอาจจะเกิดขึ้นได้ในเร็วๆนี้ นายเดมิทรีกล่าวว่าเราไม่อาจพูดได้ว่ามีอะไรที่น่าคาดหวังเกินไปหรือมีการฝ่าทางตันใดๆ โฆษกรัสเซียยังได้เปิดเผยอีกว่ามอสโกมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกที่ยูเครนเริ่มร่างข้อเรียกร้องของตนเองเป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งนี้หลังจากการเจรจาที่อิสตันบูลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหัวหน้าผู้แทนฝ่ายรัสเซียได้มีการออกมาระบุว่านี่เป็นการพูดคุยที่มีความหมาย ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่ามีการตัดสินใจลดปฏิบัติการทางทหารอย่างมากใกล้พื้นที่กรุงเคียฟและเมืองเชอร์นิฮิฟทางเหนือของยูเครนเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจา อย่างไรก็ตามในวันพุธทางการยูเครนได้มีการออกมาเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียยังคงโจมตีเข้าใส่เมืองเชอร์นิฮิฟอย่างต่อเนื่องแม้รัสเซียจะอ้างว่าลดปฏิบัติการทางทหารก็ตาม